แล้วทำไมพิมพ์ทำอย่างนั้นล่ะลูก อันนี้มันเป็นนวมเอาใส่มือไม่ได้ใส่
อย่าดึงแม่
แล้วทำไมทำอย่างนี้ล่ะพิมพ์
รองเท้าเหรอลูก
ฮะอ้าว ชีวิต มันคิดอะไรของมันอยู่ ยายบอกว่าให้ใส่นวม ใส่นวมที่มือเร็วก็เอาคุณพระไงท้องไปแล้ว เร็วๆลองใส่มือดิลูก แล้วจัดการเลยลูก ไปเปิดกระโปรงแม่หนูเลย เร็วๆจัดการ เอาเลย one one two three let's go ไปเลย ยังใส่นวมไม่เสร็จเลยครับ นุ่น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 จัดการ นี่แน่นี่แน่ เอาเลย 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 เอาอิชอิชอิชเอาสู้เขาเอา คือมันสู้ไม่ได้ไงเคลี้ยงเลยไงเพราะมันนั้นเป็นลมไปแล้ว
มา
เอาเลย เอาจัดการ มา เอาใส่เร็วเอาเออนั่นไงเขาให้ต่อยลูกไม่ใช่ฟาดลูก นวมอะนวมมาให้ต่อยลูกไม่ได้ให้ฟาดลูกอ่าเอาชกเลยอ่ะไปซะแล้วกู ไปซะแล้วเริ่มเหนื่อยแล้วชีวิต อืม หรืออะไรแม่คุณรื้อได้ก็รื้ออ่ะเอาไปเลยทุกวันนี้บ้านเลอะเพราะหนูนี่แหละเอาเลยอะไรคะ มาเป่าลมปากใส่นะครับ อันนี้เป่าคาถามนต์ อืม